สวัสดีครับ วันนี้นะครับ D-Link ก็จะมาแนะนำสินค้า สี่ จี แอล ที อี Router รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งคือสินค้ารุ่น D-Link DWR เอ็ม เก้าสองศูนย์ เป็น สี่ จี แอล ที อี เอ็น สามร้อย ตัวนี้นะครับรองรับการทำงาน V เป็น วี พี เอ็น Client ให้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับตัว สี่ จี D-Link DWR เอ็ม เก้าสองศูนย์ ตัวนี้เนี่ยสเปคนะครับก็จะมีเป็น ตัวภาครับสัญญาณนะครับสำหรับ สี่ จี เนี่ยก็จะเป็น แอล ที อี ตามมาตรฐาน Cat Cat โฟร์ นะครับหรือว่ารองรับความเร็วในขาดาวน์โหลดเนี่ยสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกแล้วก็รองรับความเร็วในขาอัปโหลดเนี่ยสูงสุดที่ ห้าสิบ เมกนั่นเองนะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับก็จะมี พอร์ต แลน นะครับมาให้ทั้งหมด สี่ พอร์ต แต่ว่าจะมีพอร์ตหนึ่งนะครับเป็น LAN slash WAN ก็คือสามารถปรับพอร์ตที่ สี่ เนี่ยเป็นพอร์ต WAN ได้ด้วยนั่นเองนะครับทุกพอร์ตความเร็วให้มาเป็นแบบ Fast E นะครับหรือว่า สิบทับร้อยนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้นะครับยังรองรับฟีเจอร์การทำงานที่เป็นแบบ วี พี เอ็น Router ได้ด้วยนั่นก็คือจะทำงานเป็น วี พี เอ็น Client ให้นั่นเองนะครับโดยที่คุณลูกค้าทุกท่านเนี่ยสามารถเซตค่า วี พี เอ็น บนเราเตอร์ตัวนี้แล้วให้ตัวเราเตอร์เนี่ยเชื่อมต่อไปยัง วี พี เอ็น Server ที่อยู่ที่ออฟฟิศหรือว่าที่สำนักงานของทุกท่านได้นั่นเองนะครับเพื่อที่ว่าเวลาที่เราต่อสายแลนออกมาจากเราเตอร์ตัวนี้ หรือว่าใช้งาน Wi-Fi ผ่านเราเตอร์ตัวนี้เนี่ยคุณจะได้ใช้งาน network วงเดียวกันกับเหมือนตอนที่คุณอยู่ที่บริษัทเลยนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวสำหรับสเปคสินค้าตัวนี้รายละเอียดละเอียดจะมีอะไรบ้าง แล้วก็หน้าตาสินค้าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะครับ เมื่อเราแกะกล่องอุปกรณ์ออกมานะครับก็จะมีกับตัวเครื่อง DWR เอ็ม เก้าสองศูนย์ นะครับหนึ่งเครื่องแล้วก็มีสายแลนนะครับแล้วก็มีตัว power adapter รวมถึงตัวมีตัวสมุด warranty card ให้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็คู่มือในการติดตั้งนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดบนตัวสินค้ากันชัดๆดีกว่าครับว่าตัว DWR เอ็ม เก้าสองศูนย์ นั้น มีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับรายละเอียดบนอุปกรณ์ D-Link DWR เอ็ม เก้าสองศูนย์ นะครับบนด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับก็จะมีไฟแสดงสถานะระบุสถานะต่างๆเอาไว้อย่างครบถ้วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟสถานะ power นะครับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตพอร์ต แลน ไฟสถานะพอร์ต แลน นะครับแล้วก็ไฟสถานะ Wi-Fi รวมถึง สัญญาณเครือข่ายจาก สี่ จี นะครับก็จะมีให้ทั้งหมด สาม ระดับตรงนี้นะครับก็คือเป็น สาม จุดด้านขวาสุดตรงนี้นะครับก็จะมีสัญญาณอ่อนระดับปานกลางแล้วก็สัญญาณแรงสูงสุดนั่นเองนะครับ ทีนี้ที่ด้านหลังของตัวอุปกรณ์นะครับด้านหลังตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะมี อย่างที่ผมแจ้งเอาไว้นะครับก็จะมีตัวพอร์ต แลน นะครับมาให้ สี่ ช่องแต่ว่าพอร์ต แลน ช่องที่ สี่ ตรงนี้นะครับสามารถปรับโหมดการทำงานนะครับจาก แลน เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น WAN ได้ก็นั่นเองนะครับซึ่งพอร์ตเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็น LAN slash WAN นั่นเองนะครับ แล้วก็ช่องใส่ซิมการ์ดนะครับตัวนี้ จะใช้ซิมการ์ดเป็นขนาด Standard SIM นะครับก็คือเป็น USIM มาตรฐานเลยไม่ได้แบบต้องเอาไปหักเป็นไมโครหรือว่า Nano SIM นั่นเองนะครับ พอร์ต power adapter นะครับที่เราให้มาในกล่องด้วยก็เองเนี่ยแล้วก็มีปุ่ม power ตรงนี้นะครับสำหรับกดเปิดปิด ปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส นะครับสำหรับการ ใช้เชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆอย่างง่ายนั่นเองนะครับแล้วก็ช่องสำหรับการรีเซ็ตตัวเครื่องนั่นเองนะครับ สำหรับเสาอากาศนะครับ D-Link DWR เอ็ม เก้าสองศูนย์ เนี่ยเสาอากาศเป็นแบบ fix นะครับไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้แต่ว่าสามารถปรับมุมในการรับสัญญาณได้นะครับ ทั้งสี่ต้นเลยนั่นเองนะครับตัวนี้ หลังจากที่ทุกท่านได้เห็นอุปกรณ์ภายในกล่องกันแล้วนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ ทีนี้วิธีในการใช้งานตัว D-Link DWR M เก้าสองศูนย์ เนี่ยก็ผมบอกเลยเลยว่าง่ายดายมากครับ เหมือนกับเราเตอร์ สี่จี รุ่นอื่นๆของเรานะครับ เพียงแค่คุณลูกค้านะครับนำซิมการ์ดที่เป็นขนาด Standard SIM นะครับหรือว่าไม่หรือว่าตัวที่เป็น USIM แบบนี้นะครับ มาเชื่อมต่อเข้าไปนะครับ ก็คือใส่เข้าไปในเครื่องตรงช่องที่เป็นช่องซิมสล็อตตรงนี้ใส่ตามรอยบากที่เรามีระบุเอาไว้ให้นะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ให้มันดังคลิกแบบนี้อ่าพอมันดังคลิกแบบนี้แปลว่าตัวซิมเนี่ยถูกล็อกเข้ากับตัวเครื่องแล้วนั่นเองนะครับ จากนั้นก็นำ power adapter นะครับมาเชื่อมต่อเข้าที่พอร์ต power adapter ข้างหลังตรงนี้ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟ จากนั้นก็มากดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็รอให้ตัวอุปกรณ์เนี่ยเปิดเครื่องขึ้นมาเสร็จพร้อมสำหรับการใช้งานนั่นเองนะครับ สำหรับตัว DWR M เก้าสองศูนย์ นั้นเนี่ยนะครับก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ ที่เราใส่ซิมเครื่องเข้าไปเปิดเครื่องขึ้นมา เพราะว่าตัวเครื่องเขาเนี่ยมีการเซตรหัสผ่าน Wi-Fi มาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็รวมถึงชื่อของ Wi-Fi เซตมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนั่นเอง คุณลูกค้าสามารถใช้งานจากชื่อแล้วก็รหัสพื้นฐานที่เรามีเอาไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ ทีนี้สำหรับขั้นตอนในการเซตค่า วี พี เอ็น เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีเอาไว้ให้ดูในคลิปถัดไป คุณลูกค้าสามารถกดดูได้จากท้ายคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมจะมีการใส่ลิงก์เป็นลิงก์ของวิดีโอถัดไปเป็นการ์ดอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถมากดดูได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสั่งซื้อสินค้าตัว D-Link DWR M เก้าสองศูนย์ เนี่ยก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ แล้วก็รวมถึง D-Link Official Store ที่ลิงก์จะอยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่ต้องการสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม หรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับการติดตั้งและการใช้งานเนี่ยก็สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าทัก inbox มาสอบถามได้ที่ D-Link Call Center หรือว่า Facebook D-Link Thailand Fanpage นะครับก็จะมีเบอร์ขึ้นอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้รวมถึง Line Official ของทาง D-Link ด้วยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ทางผมแล้วก็ D-Link ประเทศไทยก็ต้องขอขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอรีวิวสินค้าในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ